เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี
กลุ่มเด็กๆนั่งคุยกัน และก่อนจะแยกย้ายกันไป ก็ขอเบอร์โทรติดต่อกัน
ฉันขอเบอร์โทรเธอหน่อยสิ 0811222555 ฉัน 0816142947
08190901 189 ผม 579797897 55501
อย่าลืมเบอร์เฟซบุ๊กด้วยนะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ก็ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ขอเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วไม่มีแค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
เตะ
แลกเบอร์โทร